นะครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเฮาสิไปที่เลขเด่นสูตรที่789เนาะ789นะครับ หลังจากที่เฮาจับคู่เด่นออกมาในเลขชุดนี้นะครับเนาะเลขไม่เด่น4เลยนะไม่เด่น4นะครับ เลขจะเด่น3นะครับ เด่น3เด่น3ก็จะมีอยู่นะครับ ตัวที่มี3ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ตัวนี้มี3นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13คู่นะครับ ตัวที่เป็นคู่เด่น ในตัวที่มี3นะครับ แล้วที่นี้นะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปที่สูตรที่789เนาะ ในเลขเด่นที่เราจับออกมาเนี่ยนะครับเนาะในงวดนี้เด่นไปที่เลข3เลย3นะครับ3เนี่ยเสียวมากนะครับเลขจะมาตัวเดิมนะครับ ถ้าเป็น3ตัวนี้นะครับเนาะถ้าเป็น3มันก็ชน3กับ2นะชน3กับ2ในตัวนี้นะครับ นี่นะครับ3กับ2 2ชน3ชนนะครับ แต่เลขอยู่ในสูตรนะครับ มันจะเด่น3 4ไม่ชนนะครับ ไม่เด่นมานะครับ แต่4ตัวนี้มันก็มาชนพระเอกนะชนพระเอก แต่มันมี2ตัวมันไม่มี3ตัวมันเลข3เนาะนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราสิไปที่คลิปนี้ไปที่สูตร789เนาะ ไปที่สูตร789ไปที่สูตรที่7นะ สูตรที่7ตัวนี้นะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ย356นะครับ023เนาะ023นะครับ023 356มา023 95เนาะ95โอเคนะครับงวดนี้ได้023นะครับ023งวดนี้นะครับ สูตรที่7นะครับ สูตรที่7ได้สูตร2 3นะครับ ต่อไปสูตรที่8นะ สูตรที่8นี่ไม่เรียกขาโตนะ สูตรที่8มีเลข5ตัวนะก็คือสูตรนี้ นะครับมีเลข5ตัวนะ ในงวดที่ผ่านมานะครับ มา2ตัวใน0 3 9ก็มาในหลัก10ล่างนะ งวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้6 7 8 9 5 6 7 8 9 5นะ6 7 8 9 5นะครับ ต่อไปนะครับ สูตรที่9นะครับนะสูตรที่9สูตรที่9นี่6ตัวนะครับเนาะก็มา0 3งวดที่ผ่านมาเนาะงวดนี้ได้9 1 2 3 4 5 9 1 2 3 4 5เนาะนะครับ9 1 2 3 4 5ในตัวนี้นะครับก็จะมี4อยู่นะครับมี4อยู่นะครับ ถ้านะครับเนาะถ้ามี4นะครับเราก็จะนะครับเราจะมาจับคู่กับตัว เดี๋ยวจับคู่วินตัวนี้เนาะก็จะมี3 3 2 3 3 3 4 3 2 3 4 3 5นะครับ3 1 3 9นะครับแต่ตัวที่มีนะครับเนาะอยู่ในนี้นะครับ4นะครับ4ไม่ใช่3 4นะครับ4 5 4 5 4 3 4 2 4 1 4 9นะครับในเลขชุดนี้นะครับเนาะก็จะมีตัวที่ถ้าจับวินกันตัวนี้นะครับจับวินกัน นะครับตัวเลขมันเด่น3นะครับเด่น3ถ้าเด่น3ก็จะมี3 2 3 4นะครับ3 1 3 2 3 4 3 5 3 9นะครับ3 1 3 2 3 5 3 4 3 9นะครับก็จะ3 3 1 3 2นะครับ3 1 3 2นะครับแล้ว3 3 3 4 3 5นะครับ39ตัวนี้นะครับเนาะก็ไม่ติดเด่นนะครับ มันไม่ติดเด่นนะครับตัวนี้39ตัวนี้ เพราะว่ามันไม่ติดแต้มมานะครับมันไม่ติดแต้มมา ตัวนี้ มันไม่ติดแต้มมาเพราะว่าตัวนี้ไม่มีแต้ม2นะแต้ม2ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่านะครับสำหรับเลขนะครับสำหรับเลขตัวที่เป็นงวดนี้นะครับเนาะนะครับถ้าเป็นงวดนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้ามันชนกันแบบนี้มันจะมาคู่เบิ้ล นะครับมันจะมาคู่เบิ้ลนะครับ แต่ไม่รู้มันจะเบิ้ลคู่ไหนนะครับแต่ตัวเบิ้ลนะครับอยู่ในชุดนี้นะครับก็จะไม่มีคู่เบิ้ลที่เป็น77 88 99นะครับ จะไม่มีเลยนะครับคู่เบิ้ล77 88 99นะครับ แล้วก็นะครับเนาะ มันก็จะมีอยู่เพียงตัวเดียวก็คือ7ที่ไปคู่กับ3นะครับ แต่ว่า8 7 8 9เนี่ย7 8 9 0เนี่ยมาคู่กับ4นะครับมันก็จะมีอยู่เพียงคู่เดียวนะครับที่มาคู่กับ4ได้ก็คือ7890เนี่ยก็มี40ตัวเดียวที่มี4แล้วก็49นะครับ4940นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขใน2ชุดนี้นะครับเลขใน2ชุดนี้ก็คือชุดที่เป็น3ตัวนี้ นะครับก็คือชุดที่เป็น3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13คู่นี้ นะครับ ก็จะ เป็นคู่ล่างนะครับตัวนี้เป็นคู่ล่างแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นคู่บนนะครับสีเขียวอ่อนจะเป็นคู่บนนะครับตัวนี้ นะครับเพราะว่าเราจะพิจารณาตามตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้4ตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ4ชุดนี้นะครับเนาะชุดนี้1กับ2จะเป็นล่าง3กับ4นี่จะเป็นบนนะครับ แล้วเลขตัวนี้นะครับมันจะมี4 3นะครับ4 3อยู่ตรงนี้นะครับ4 3นะครับ4 3 3 4ตรงนี้ นะครับแล้วก็4 4 2นะครับ4 2ไม่มี4 1นะครับก็มี4 1ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี4 0นะครับแต่ว่านะครับในตัวที่มันชนนะครับในตัวที่มีตัวที่เป็นเลขเด่นนะครับเนาะตัวที่เป็นเลขเด่นก็จะมี42นะครับ42แล้วก็40นะเพราะว่ามันมี2ตัวนะครับ2 2มี2ตัว0ก็มี2ตัว1มีตัวเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ4 3นะครับ3ก็โอเคนะครับ4 3 3 4ตัวนี้ครับ ในคู่นี้นะครับเนาะแล้วก็ แต่ว่าถ้าเป็นตัวอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับอยู่ในกรอบตรงนี้ นะครับ ก็จะถ้าจะเอามาคู่กับตัวที่ชนตัวนี้นะตัวที่ชนตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับในตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวของมันเองเป็นตัวของมันเองนะครับถ้ามันมาในตัวนี้นะครับ ตัวนี้มานะครับก็คือ7 8 9ใน3ตัวนี้ ถ้ามันมามันก็จะมาคู่กับ3กับ4ทันทีนะครับตัวนี้จะมาคู่กับ3 4นะครับ ชุดนี้นะครับตัวนี้จะมาคู่กับตัวนี้แต่เลขตัวนี้นะครับเนาะมันจะเป็นเลขล่างตัวนี้มันจะเป็นเลขบนเพราะฉะนั้นนะครับเราจะแยกนะครับก็คือเลข3ในชุดนี้นะครับเนาะเลข3กับเลข4ในชุดนี้มันจะไม่มีอยู่ใน7 8 9ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น3กับ4ตัวนี้น่าจะเป็นเลขบนนะครับ3 4 2ตัวนี้จะเป็นเลขบน7 8 9นี่นะครับเนาะก็จะเป็นเลขล่างนะครับถ้าเป็นเลขล่างนะครับเนาะเราก็จะจับไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ ไปที่ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น3ตัวบนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหลักร้อยนะครับ7 8 9ตัวนี้จะเป็นหลักร้อยนะเป็นหลักร้อยนะครับแล้วเลขนะครับเนาะถ้าเป็นหลักร้อยตัวนี้ถ้าเป็นคู่เบิ้ลก็จะมีอยู่3คู่ก็คือ7 7นะครับแล้วก็8 8แล้วก็9 9นะครับ นี่ก็คือคู่ล่างนะครับตัวนี้นี่นะครับตัวนี้คู่ล่างมันจะเบิ้ลนะครับเนาะ คู่ล่างจะเบิ้ล7 7 8 8 9 9นะครับถ้าเอาตัวนี้นะครับเนาะ ถ้าเอา3กับ4ตัวนี้นะครับถ้าเราจับตามตัวเด่นนะครับถ้าเราจับตามตัวเด่นในตัวที่ไม่ชนใครเลยนะครับสูตรที่ไม่ชนใครเลยก็คือตัว789นี้ไม่มีอยู่ในสูตรใดบ้างนะครับตัวที่789ตัวนี้7890ยังมี0อยู่ตัวนี้นะครับ789ก็จะมี7อยู่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมี789เพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะชนกันไปที่หมดทุกสูตรเลยนะครับ789 3ตัว4ตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็มี0ตัวนี้มี7ตัวนี้มี8นะครับ ถ้าเป็น3ตัวเราก็จะจับแบบนี้เลยนะครับเนาะเราจะจับไปที่ตัวนี้เป็นหลักร้อยเนาะแต่ว่าตัวที่เป็น ตัวที่มีตัวนี้นะครับเนาะตัวที่เป็น890นะครับตัวไหนที่มี890อยู่ในนี้นะครับ ตัวไหนที่มี890นะครับ890เนาะนะครับ มันก็จะมีนะครับ ก็คือ3ตัวนี้นะครับ ในตัวนี้7890ก็จะมี7นะครับ37เพราะว่า38 39 3อะไรก็จะไม่มีมันจะมี39อยู่นี่แต่มันไม่เข้าแต้มก็เลยไม่เด่นจับไปที่3773นะครับ3ตัวบนชุดที่1นะครับ7 3 7นะครับแล้วก็เป็น7 7 3นะครับตัวนี้เนาะนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น8 7 3 8 3 7แล้วก็เป็น9นะครับ9 7 3 9 3 7นะครับ ถ้าตัวที่มี4นะครับ4ตัวไหนที่มีคู่กับ890นะครับตัวนี้7 8 9 0นี่เนาะ นะครับถ้าเป็น47ก็จะไม่มีนะครับ47ไม่มีนะครับจะมี49กับ40นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็น7นะตัวนี้จะมี2ชุดเนาะ7 4 9 7 9 4นะครับ7 4 9 7 9 4เพราะว่ามันจะมีอยู่2ชุดนี้เท่านั้นที่เป็นถ้าจะมีตัวนี้เนาะมีอยู่ในสูตรที่1ก็คือ7 8 9 7 8 9 0นี่มี9กับ0นะครับ7กับ8ไม่มีนะครับสำหรับคู่กับ4นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะถ้าเราจับนะครับ3ตัวนี้เป็นหลักร้อยนะครับ7แล้วก็จะเป็น8นะครับ8 9 4 8 4 9นะครับ แล้วก็9 4 9 9 9 4นะครับนี่ก็คือ3ตัวนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็น0นะครับเนาะ7 0 4 7 4 0 8 0 4 8 4 0 9 0 4แล้วก็9 4 0นะครับ นี่ครับ3ตัวบนจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ3ตัวบนเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นะครับ แต่สำหรับตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่ เด่น นะครับตัวที่เด่นก็จะเป็นตัวที่เป็น ตัวที่ติด890นะตัวที่ติด890ตัวที่เด่นนะครับ ติด890เลข3ตัวนี้890นะ ตัวที่เด่นนะครับเนาะ3ตัวบนนะครับ ถ้าเป็น3ตัวบนแต่ว่าถ้าเป็นคู่ล่างนะครับมันจะเบิ้ลนะครับเนาะ มันก็จะเป็น7นะครับ7 7 3 7 7 7 7 3 8 8 7 3 8 8 3 7 9 9 7 3 9 9 3 7นะครับถ้าเป็นคู่บน ถ้าเป็นคู่ล่างกับคู่บนนะครับ คู่บนจะเป็นคู่บนนะครับไอ้คู่ล่างจะเป็นคู่บนคู่บนจะเป็นคู่นี้นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ อยู่ในตรง นี้นะครับเนาะตรงนี้ตรงที่เป็นตัวที่ชนมาเยอะนะครับตัวที่ชนมาเยอะก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวที่เราจับมาก็3 7 8 3 7 8ถ้า378นะครับถ้า378เลขตัวนี้มันก็จะไปติดที่เลข8นะครับถ้าเราตัวนี้นะครับเนาะ นะครับใน3ตัวนี้นะครับเราก็จะเอามาเทียบกันนะครับเดี๋ยวเทียบตัวนี้ก่อนนะครับเนาะตัวนี้เรายังไม่เทียบเลยนะครับเนาะตัวที่ชน3สูตรไม่มี มีแต่ชน2สูตรนะครับใน789นะ789เนาะนะครับตัวที่ชน2สูตรก็จะมี6ไม่มีนะครับ7ไม่มีนะครับ7ไม่มีนะครับแล้วก็8ก็ไม่มีนะครับไม่ชนนะครับ9มี2สูตรนะครับ9นะแล้วก็5นะครับ แล้วก็3นะครับ เลขจะเด่นไปที่3ตัวนะครับเพราะว่าตัวที่ชนแล้วก็2 9 2 3 5นะครับ9 2 3 5ครับถ้า9 2 3 5นะครับเนาะตัวเด่นก็จะเป็นเลข3 3ก็ยังติดอยู่นะ3ยังติดอยู่นะครับ3ยังติดอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ นะครับ ในคู่อินตัวนี้นะครับก็จะมี ถ้าเป็น3นะครับ เลขตัวนี้39นี่ไม่มานะครับไม่มี39มีแต่32 34 35นะครับ ถ้าเราจับ3ตัวบนเราก็จะไปที่ตัวที่มี3ไปตัวที่มี3นะครับตัวที่มี3ก็จะมีอยู่6คู่นะครับ มี6คู่นะครับ6คู่เหมือนงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาก็มี6คู่นะครับ ตัวที่มี3นะครับ นี่นะครับเนาะ6คู่นี้ก็คือเป็นคู่ชุด3ตัวบน นะครับ นี่ชุด3ตัวบนนะครับ6คู่ชุดเหมือนเดิมนะครับ เนาะสำหรับในชุดนี้นะครับ2ตัวล่างก็จะเป็นคู่เบิ้ลนะครับ2ตัวบนก็จะไม่เบิ้ลนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นล่างนะครับตัวนี้ล่าง ก็เป็นตัวบนแต่ว่าถ้าจับ คู่กันนะครับ7 7 7 8 7 7 7 8ก็ไม่มีนะครับ79ก็ไม่มีนะไม่มีนะครับเนาะนะครับพวกนี้จับคู่กันไม่มีนะครับไม่มีอยู่ในนี้เลยนะไม่มีนะครับเนาะ นะครับ แต่ในชุดนี้นะครับตัวที่เป็นทูเบิลแบบนี้มันจะเบิ้ลแต่มันจะเบิ้ลคู่ไหนไม่รู้แต่ว่าอยู่ในสูตรจะมีตัวนี้มันก็เป็นมันจะเบิ้ลคู่อื่นก็ได้นะครับแต่มันจะเบิ้ลนะครับไม่รู้จะเบิ้ลคู่ไหนนะครับมันเคยเป็นนะครับเคยเป็น ถ้ามาแบบนี้จะเบิ้ลแต่ไม่รู้จะเบิ้ลคู่ไหนนอกสูตรก็เบิ้ลนะครับบางทีชนกัน7 7 8 8 9 9ไม่เบิ้ล7 7 8 8 9 9ไปเบิ้ล4 4 5อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ก็เบิ้ลนะครับแต่ว่าไปเบิ้ลคู่อื่นก็มีนะครับบางครั้งก็เบิ้ลตรงตัวก็ตรงสูตรก็มีนะครับเนาะแต่มันจะเบิ้ลนะครับเอาสำหรับที่คลิปนี้นะครับไปที่ชุดนี้นะครับเนาะนะครับ ชุด3ตัวบนนะครับแล้วก็เป็นชุด2ตัวบนก็จะเป็นชุดนี้นะครับเนาะเด่นไปที่ตัวที่มี3ทั้งหมด13คู่14 15 16 17คู่กับตัวที่เป็นสีเขียวอ่อนนี่เนาะนะครับเอาชุด3ตัวบนเป็นชุดนี้นะครับ ชุด3ตัวบนนะครับตัวที่เราแต้มสีคือคู่เด่นนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำเนียงนั้นเปิดไปเลยสวัสดีครับ